ทุนพัฒนาอาชีพและนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน ปัจจุบันแรงงานไทยมีจำนวนแรงงานนอกระบบมากกว่าแรงงานในระบบ ส่วนมากจะเป็นกลุ่มเยาวชนและกลุ่มผู้สูงวัย และเกือบ80%จบการศึกษามัธยมต้น ทำงานที่ใช้ทักษะต่ำและปานกลาง ทำให้มีรายได้น้อย จากสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและบริการ ได้รับผลกระทบมากที่สุดกว่า 60% และส่งผลทำให้ประเทศไทย มีผู้ตกงานจำนวนมากถึง 1.7 ถึง 7.4 ล้านคน ซึ่งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือ กลุ่มแรงงานเยาวชน แรงงานผู้หญิง และแรงงานนอกระบบ ส่งผลให้เกิดการโยกย้ายกลับไปชุมชนเป็นจำนวนมาก และตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อคุณภาพชีวิต ทุนพัฒนาอาชีพและนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน ได้วางกรอบแนวคิด โดยโครงการนี้มุ่งเพิ่มโอกาสการมีอาชีพ และมีรายได้ของกลุ่มประชากรวัยแรงงานที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และด้อยโอกาส ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ให้ได้รับการพัฒนาทักษะเป็นผู้ประกอบการใหม่ หรือแรงงานฝีมือในชุมชนที่เป็นไปตามศักยภาพและความต้องการ รวมถึงกระตุ้นและสร้างต้นแบบในการยกระดับทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อนำไปสู่การขยายผลต่อไป หัวข้อที่เปิดรับแบ่งเป็น 1. นวัตกรรมเพื่อชุมชน มีประเด็นหัวข้อดังนี้ 1. การจัดการข้อมูล เช่น ข้อมูลการประกอบอาชีพระดับตำบล การซื้อสินค้าล่วงหน้า 2. การเพิ่มมูลค่าสินค้าหรือจัดจำหน่าย เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และผู้มีรายได้น้อย 3. การจ้างงานผู้ด้อยโอกาส และผู้มีรายได้น้อย 4. การเข้าถึงการบริการด้านต่างๆ ของผู้ด้อยโอกาส 5. การใช้เทคโนโลยีในการมีส่วนร่วมของผู้ด้อยโอกาส 2. การพัฒนาทักษะอาชีพที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและการประกอบอาชีพ โดยมีหลักการสำคัญ 1. การใช้ชุมชนเป็นฐาน หรือ Community Base 2. การพัฒนาทักษะการประกอบการด้วยตนเอง และแรงงานฝีมือในชุมชน โดยผ่านทักษะ 4 ด้าน ประกอบด้วย ทักษะสุขภาพเกี่ยวกับโควิด -19 การฟื้นฟูทางจิตใจ การสร้างความเข้าใจระดับชุมชนที่ถูกต้อง ทักษะเฉพาะอาชีพที่เน้นการประกอบการเองหรือรวมกลุ่ม ทักษะการบริหารจัดการสำหรับศตวรรษที่ 21 ที่เน้นให้เกิดการคิดแบบเติบโต ปรับตัวได้ ทักษะชีวิตด้านเศรษฐศาสตร์ และการบริหารหนี้สิน 3. รูปแบบและวิธีการเรียนรู้ที่จะนำไปสู่การส่งเสริมการมีงานทำของกลุ่มเป้าหมาย 4. ความร่วมมือกับชุมชน กสศ.เปิดรับข้อเสนอโครงการทุนนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน ช่วยเหลือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ขอเชิญชวนองค์กรชุมชน หน่วยงาน สถาบันการศึกษา ทั้งรัฐเอกชน มูลนิธิ องค์กรสาธารณประโยชน์ และกิจการเพื่อสังคม ที่มีแนวคิดการพัฒนานวัตกรรมชุมชน หรือการพัฒนาทักษะอาชีพที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน ยื่นข้อเสนอโครงการ กลุ่มเป้าหมายของโครงการ คือ กลุ่มประชากรวัยแรงงานที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และด้อยโอกาส ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่ได้ศึกษาหรือการศึกษาต่ำกว่า หรือเทียบเท่าการศึกษาขั้นพื้นฐาน มัธยมศึกษาปีที่ 6 รายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 6,500 บาทต่อเดือน และผู้ด้อยโอกาส มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาอาชีพ และนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ยกระดับความสามารถของคนไทย